บิ๊กฟุต ทีมนักปีนเขา5 คนกำลังนั่งอยู่ในเต็นท์ที่ตั้งอยู่ระหว่างต้นไม้ทั้งสองบนเนินเขาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ ลมอันเย็นเยือกกำลังพัดอยู่ด้านนอกกองไฟนั้นส่องสว่างอยู่อีกข้างหนึ่งสัตว์ป่าส่งเสียงร้องระงมอยู่รอบป่าทึบ พวกเขากำลังคุยกันอยู่ นี่ก็15 วันเต็มแล้วนะที่พวกเรามาถึงที่นี่ เรายังไม่เห็นเยติหรือว่ารอยเท้าของพวกมันเลย ใช่ เราอยากเจอมันมากจริงๆใครจะรู้เราอาจจะเจอมันก็ได้นะอย่างน้อยลิลลี่ก็อยู่กับเราในฐานะเหยื่อไงล่ะ ถ้าเยติเห็นเธอเข้ามันต้องลักพาตัวเธอไปแน่นอน เธอหายไปแล้วกับจอนนายห่วงเรื่องไม่เป็นเรื่องนะ ไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวพวกเขาก็กลับมา เดี๋ยวฉันมานะ เราจะได้สานต่อภารกิจของเราสักที โอเคโจ จะทำอะไรก็ทำเถอะ เวลาผ่านไปตอนนี้ก็ช้าเกินไปแล้วแต่โจก็ยังไม่กลับมาเสียงดังกระหึ่มของสัตว์ป่าอื้ออึงอยู่รอบตัวพวกเขา เพื่อนร่วมทางของโจต่างเป็นห่วงเขา เขาไปไหนนะเขาควรจะกลับมาได้แล้ว เขาเดินทางไปไกลเกินหรือเปล่า มีอันตรายเต็มไปหมดเลยนะฉันต้องลองตรวจดูหน่อยแล้วล่ะ เมื่อเจมเดินออกไปจากเต็นท์ ใครบางคนกรีดร้องสุดเสียง เขาฟังอย่างตั้งใจ นั่นเป็นเสียงของโจอย่างแน่นอน ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยจอห์นโกเมสมาเร็วช่วยด้วย เจมมองหาต้นทางของเสียง เขามองเห็นพุ่มไม้สั่นไหวและเสียงของชิมแปนซีที่แว่วเข้ามาอย่างดังสนั่น ในไม่ช้าเสียงตะโกนของโจก็ค่อยๆหยุดลง เจมวิ่งตรงไปยังป่าเพื่อมองหาเขาเจมมองไม่เห็นใครเลย แต่เขาเห็นเส้นทางที่ตรงไปยังภูเขา หมาป่ากำลังเดินป้วนเปี้ยนอยู่รอบๆ เขามองเห็นรอยเท้า อันใหญ่ยักษ์ จนต้องเริ่มมองดูใกล้ๆมันคือรอยเท้าของอะไรบางอย่างที่ใหญ่ใหญ่ยักษ์มาก ทันใดนั้นเองเจมส์ตะโกนออกมาดังลั่น โจ โจนายอยู่ไหนโกเมสจอห์นรีบมาให้ไวเลย หลังจากนั้นโกเมสจอห์นและลิลลี่ก็ต่างพากันวิ่ง เกิดอะไรขึ้นเจมส์ทำไมนายถึงต้องกรีดร้องด้วยโจอยู่ไหน ไม่มีร่องรอยอะไรของโจเลยเขามาทางนี้ แต่ตอนนี้ฉันไม่รู้แล้วว่าเขาไปไหนกันแน่ฉันได้ยินเสียงร้องพุ่มไม้มันขยับตรงนี้ แล้วฉันก็มาที่นี่แต่ดันไม่มีใครอยู่เลยนะสิ ดูที่รอยเท้าใหญ่บิ๊กบึ้มของใครบางคนนี่ นี่มันรอยเท้ามโหฬาร อาจจะเป็นรอยเท้าของเยติก็ได้นะ โจพาตัวเองมาเจอกับอะไรแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ย
ใช่ ก็นั่นมันงานฉันนี่ แต่เขาตลกดีนะ เยติชอบคนตลกหรือเปล่าล่ะ
นี่มันไม่ใช่เวลามาล้อเล่นนะเราต้องออกไปตามหาเขา ไปกันเถอะไปพิสูจน์รอยเท้ากัน พวกเขาล้วนมุ่งหน้าไปเพื่อดูที่รอยเท้า หิมะกำลังตกอย่างกระหน่ำพวกเขาเดินทางไปยังภูเขาหิมะเริ่มก่อตัวสะสมเป็นจำนวนมาก พวกเขาเรียกชื่อของโจเสียงของพวกเขากระทบไปยังภูเขาและสะท้อนกลับมา ห่างออกไปพวกเขามองเห็นเงาทอดยาวใกล้กับหนองน้ำ เสียงอันน่าสะพรึงกลัวมาจากทางนั้น โจ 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 โจ
โจ นายอยู่ที่ไหน
ดูสิปืนของโจอยู่ที่พื้นน่ะ ใช่ใช่นั่นปืนของโจจริงๆด้วยไม่น่าใช่ลางดีแน่ๆ
ฮะ ไม่ มันเป็นแบบนี้ไม่ได้สิ
นายเห็นเยติหรือว่าพวกสัตว์ป่าบ้างไหม ไม่ฉันเห็นแค่ต้นไม้ขยับก็แค่นั้น แล้วก็เสียงร้องของโจใช่โจแน่ๆที่แน่ๆโจต้องตกอยู่ในปัญหาหนักแล้ว การได้เห็นรอยเท้าใหญ่ขนาดนั้นอย่างหนึ่งก็คือการเข้าใจได้ว่าโจถูกเยติหิ้วไปแล้วหรือว่าตัวอะไรสักอย่างที่ใหญ่มากๆเราไม่เคยเห็นเยติมาก่อนเลยแต่เราได้ยินว่าพวกมันโหดร้ายมากนะพวกมันมีขายาวอุ้งเท้าใหญ่ และรอยของอุ้งมือที่เราได้เห็นมันก็เล็กๆซะที่ไหนล่ะ ดูเหมือนว่าเยติคือสิ่งมีชีวิตที่อันตรายมากทีเดียว แล้วมันก็จับเพื่อนรักของเราไปซะด้วย แล้วตอนนี้ก็มืดแล้วเราควรจะกลับไปที่แคมป์ก่อนนะหรือเราอาจจะเป็นคนถัดไปแล้วเราค่อยไปหาโจตอนเช้ากันตอนที่เรามองเห็นได้ดีกว่านี้คอยดูโจไว้นะความมืดนี่น่าหลอนชะมัดเลย กลับกันเถอะ ลมเย็นเยือกเริ่มพัดไหว จอห์นเจมส์และลิลลี่เริ่มเดินทางกลับมาแล้วความมืดคืบคลานเข้ามาเรื่อยๆลิลลี่มองกลับไปยังทะเลสาบและเห็นบางอย่างสีดำดูสูงและขมุกขมัวจากระยะหนึ่ง
โจผู้น่าสงสาร ฉันเองก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง พระเจ้าช่วยคุ้มครองเขาด้วยเถอะ เราต้องเริ่มตามหาเขาพรุ่งนี้ทันทีเมื่อสว่าง ไม่ว่าจะยังไงก็ตามที
พวกเขาพากันกลับไปที่เต็นท์ นอกเหนือจากแสงสว่างที่เต็นท์ของพวกเขาความมืดทั้งมวลก็ได้แผ่กระจายไปทั่วบริเวณ เสียงของหมาป่าดังออกมาจากระยะไกล พวกเขาคิดถึงโจเพื่อนรักของตัวเอง เป็นไปไม่ได้เลยที่จะข่มตาให้หลับลง พวกเขาหวาดกลัวจอห์นลุกขึ้นจากเตียงเพื่อไปเข้าห้องน้ำแล้วเขาก็เดินออกไปจากเต็นท์ ระวังด้วยจอห์นอย่าไปไกลนักล่ะเดี๋ยว ฉันต้องไปด้วยฉันจะไปกับนายนะ ขอบใจนะเพื่อนฉันแค่จะอยู่ใกล้ๆแถวแถวเต็นท์นี่แหละฉันไม่ไปนานหรอกเยติจอมหงุดหงิดจับฉันไม่ได้หรอกนะ <laughs> อย่าพูดชื่อนั้นที่ฉันเพิ่งพูดไปเซ่มันทำให้หนึ่งในเพื่อนรักของเราหายตัวไปนะ ไม่นานนักเสียงของจอห์นก็เปล่งดังขึ้น โอ้ไม่นะแย่ชะมัดเลย จอห์นเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอย่าห่วงไปเลยฉันสบายดีแต่เจ้าแพะน่าสงสารตัวนั้นช่างโชคร้ายเสียเหลือเกินเกิดอะไรขึ้นกับแพะเหรอ งูเหลือมตัวยักษ์กลืนมันเข้าไปนะสิงูบ้าอะไรกันเนี่ย ตอนแรกก็เยติทีนี้ก็งูเหลือมนี่มันถึงตายได้เลยนะแถวนี้ พวกเขาทั้งคู่รีบเร่งกลับเข้าไปข้างในแล้วก็คุยกัน จอห์นดึงโบชัวสำหรับการปีนเขาออกมา ดูนั่นสิตรงจุดเล็กๆที่ถูกพิมพ์เอาไว้ มันเขียนว่ามีงูเหลือมเยติหมาป่าแล้วก็นกฮัมมิงเบิร์ดมีพิษ อะไรกันนี่มันกับดักแห่งความตายเลยนะเนี่ยสัตว์ทุกตัวพยายามที่จะจับเราแล้วก็ฆ่าเราเร็วเข้าลิลลี่มากับพวกเราเร็วดูเหมือนเธอจะไม่ได้นอนนะ
ยากนะที่จะหลับในค่ำคืนแบบนี้ ดูเจมส์สิ แค่พลิกตัวก็หลับลงแล้ว
ฉันไม่ได้นอนซะหน่อยก็แค่รอให้มันสว่าง เราไม่มีวันหลับสบายๆจนกว่าเราจะเจอโจ เพื่อนทั้งสี่ต่างคุยกันเงียบๆตอนที่พวกเขารอวันใหม่ด้านนอก ไม่ไกลนักเสียงร้องอันดุดันของชิมแปนซีก็ดังขึ้นข้างๆพุ่มไม้ มันมีเสียงของหมาป่าด้วยเช่นกันพุ่มไม้เริ่มสั่นไหว โอเคเตรียมตัวเอาไว้นะจะไม่มีใครออกไปข้างนอกคนเดียวนะดูเหมือนว่าเยติกลับมาอีกแล้วล่ะสิ เงาหลังพุ่มไม้นั่นอาจสื่อถึงความตายได้เลยนะ กับใครก็ตามที่ออกไปตรงนั้น และแล้วหมูป่าก็ส่งเสียงร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด และยิ่งส่งเสียงแหลมขึ้นมาในทันใด จนเงียบลง หมาป่านับสิบหอนอยู่แว่วๆ และเสียงเจี๊ยกของชิมแปนซีก็ดังขึ้นอีกครั้ง นั่นมันเสียงของเยติหรือเปล่านะ เสียงชิมแปนซีดังขึ้นมาเหมือนเดิมเลยด้วยเสียงโทนที่สูงขึ้น เราได้ยินเสียงของมันนะ แต่ว่าเราก็ไม่ควรที่จะเสี่ยงไปดูมันตอนนี้
นายพูดถูกนะการไปอยู่ใกล้ๆมันก็คงจะเหมือนการมองจ้องไปในดวงตาแห่งความตาย
สักพักหนึ่ง ความเงียบก็แผ่ซ่านไปทั่วแสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องมายังพื้นดิน เพื่อนทั้งสี่พากันออกมาด้านนอกพวกเขาตรงไปยังพุ่มไม้แล้วก็เห็นรอยเท้าใหญ่อีกครั้ง พวกเขาเริ่มค้นหาโจเพื่อนของตัวเองต่อไป พวกเขาตามหาโจไปทั่ว แต่ก็ไม่พบกับอะไรเลย พวกเขาเห็นชาวบ้านคนภูเขาวัยชรา จอนเรียกหาเขา สวัสดีครับลุง มาตรงนี้หน่อยสิครับคุณตาอาศัยอยู่ที่นี่หรือเปล่า ใช่แล้วตาอยู่ที่นี่มา65 ปีแล้วล่ะ คุณตาเคยเห็นเยติบ้างไหมครับ ว่ากันตามตรงนะ ตาไม่เคยเห็นหรอกแต่ตาเห็นรอยเท้าเต็มไปหมด ตาได้ยินเรื่องของพวกมันจากเรื่องเล่าสมัยคุณยายนู่น ตาได้ยินมาว่าพวกมันโหดพอตัวแถมยังหิวโซอีกต่างหากบางทีนั่นอาจเป็นสาเหตุที่ว่าคนที่เคยเจอพวกมันไม่ควรมีชีวิตอยู่มาเล่าเรื่องต่อ ผมเองก็เคยได้ยินเรื่องของพวกมันมามากเหมือนกัน ผมว่าเราไปกันดีกว่าขนาดคุณตายังไม่เคยเห็นพวกมันมาตลอด65 ปีก็คงไม่เหลือความหวังในโจเพื่อนของเราแล้วล่ะพวกเขาตามหาโจไปทั่ว จากนั้นสักพักใหญ่ก็มีแต่ความเงียบ แสงอาทิตย์สาดส่องที่พื้น พวกเขาตามหาโจต่อไป แต่ก็ไม่มีวี่แววจะเจออะไรทั้งนั้น พวกเขาตามหาโจเพื่อนรักไปทั่ว พวกเขาตามหาโจต่อไปแต่ไม่มีวี่แววว่าจะเจออะไรทั้งนั้นผู้คนมากมายเล่าให้เราฟังเรื่องเยติแต่ก็ยังไม่เคยมีหลักฐานเชิงรูปธรรมใดๆที่ถูกค้นพบว่าได้เจอเยติแล้วจริงๆเยติยังคงเป็นปริศนาสำหรับมนุษย์มาจนถึงทุกวันนี้ จบบริบูรณ์